มาหน้ามาเบิงบักคำแพง อันนี้บักคำแพงค่ะนี่บักคำแพงนี่คำแพงงัวงาม เอาเขาคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไล่เขาคอกให้เพิ่นมากินหญ้าอยู่ในคอกมาคำแพงคำแพงละอื้อคำแพงไทยได้นี่คำแพงคำแพงของยายเป็นตาหักคักเอาละเอาท่านว่าไปใส่ละผุนท่านว่าท่านว่าไปกินนมแม่ ท่านว่าเป็นหิวนมนี่แต่งัวตัวถึกถึกสองถึกคำแพงคำแพงของยายเป็นตาแพงคักไทยได้นี่หูค่ะพี่น้องหูคักอืหูคักนี่เลี้ยงนี่ฮักคนนี่คำแพงคำแพงหูคักเนาะคำแพงเนาะคำแพงน่ารักเอาท่านว่ามาแล้วบ่ท่านว่าท่านว่าอันเพิ่นนี่ซื้อท่านว่า สีสีคือกันค่ะ เนี่ยท่านว่าอ่ะท่านว่านี่นี่มาละมาละคนหูอุ้ยบักลาคนหูอันเป็นเอิญเป็นคนเลยได้อบาดนี้บักลาคนหู <laughs> หูคักบักลาอืมบักลาหูลาหูคักเนาะลาเนาะยายหนูพามาหน้าค่ะ มาเบิ่งงัวเอาอันหญ้าใส่อันล่างเอาห้างเนาะบ้านเฮาเอิ้นห้างให้เพิ่นกินบ้านนี้ก็อันเพิ่นก็กิน เพราะว่าอันทุ่งนามันห่อน เอาเขามาเขาคอกตอนขึ้นมาเมื่อกี้นี่พอดีตอนไปคนละทางใหญ่ก็เลยบ่ได้ให้พี่ให้น้องเห็น เอาหญ้าให้งัวกินค่ะ ท่านว่า อันนี้ท่านว่านี่ ท่านว่า ท่านว่าคำลาคำแพง